รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย แสดงพื้นเมืองของชาวบาลีนะครับตอนนี้สิงสังโลกเที่ยวสัจใจโดยผมมิตอร,ร์ฮอเซียนะครับกำลังเดินทางไปกินกาแฟขี้ชมดแล้วก็กาแฟท้องถิ่นของชาวบาลีนะครับก็ห่างจากจุดเดิมประมาณ20นาทีนะครับแต่รถติดก็นานนิดนึงหลังจากนี้ก็คงจะได้กินอาหารวันที่ผมรอคอยนะจะกินเยอะหน่อยครับอิ่วครับ พลอยทำดื่มน้ำแร่เพอราสิงสองโลกสนับสนุนการเดินทางโดยบริษัทสิงอร์ปอเรชั่นจำกัด อีคว e ิ o x ซ์ VVP สี่คูณสี่สีนักครินไทยแลนด์ไทยแลนด์นี่ครับเป็นที่ต้องเที่ยวด้วยแล้วก็เราเข้ามาต้อนรับนะครับเดินเข้าไปข้างในก็ เดินซ้ายโอเคชอบครับชุดของชาวบาหลีเนี่ยสวยดีแล <Okay, when S 1> าก็ใส่เป็นผ้าสิน้นแล้วก็มีผ้าคาดเอวด้วยครับตอนนี้ก็เดินไปชมด้านในครับ <Yeah. S 1> ก็คงจะสาธิตให้เราดูว่าเป็นยังไงบ้างโอเควอลคัมทู่เตบาซารีย่าไมเนมิสโคมังอารมณ์ชื่อเรื่อง a ิกา t t r เ p i เ a l p l a n t a t i o อลโลีนีม่ดิสเวตติเป็นเรื่องไปแล้วเลยครับ from the hilahilang tree. Over there hilahilang, hilahilang is flower. Mm. For the flower normally in Bali we use for ceremony, for pray, for, for cigar. Ah. The ah. You can smell from the leaves. Smell it. Good. Let there is sing. thank you from darut ya. Yeah? Mm. Normally, jing saya you for energy drink. Huh? Kakao for chocolate. Kakao, uh, yeah. chocolate. For chocolate. Yeah. But that one still ya, yeah? mm. when they all the turn yellow for it to pick ya, and that one we produce we producing for chocolate. There is taro. Taro. Huh? And we have red cocoa. Red cocoa, cocoa. Yes. Ah, like oh, si dia yang lebih dia ya. Di semua lah, lebih. Iya, the small one. Still yang ya. Yeah? The red one we use for dark chocolate. Arabica coffee. Yeah, this is the Arabica coffee. Blue one. Yes. eh. Yeah. yeah. the blue one? they have a lot of animals they are free from the night time they eat everything of tropical fruit. they can produce the best coffee in the world and the most expensive in the world they live on the trees on the top actually we have big plantation in the forest so we have wild animal in the forest so they are free so this animal only example for showing for our customer mm. again, did not sleep ya? Yeah. When night can, why not Don't sleep? closer, they can bite you. yeah, love, no, really. Mm. okay ก็ด <S an> ีครับเป็นรูปแบบการนำเที่ยวท่องเที่ยวที่เป็นรูปล่างนะครับคือเขาก็พาเราดูุทีละขั้นตอนไปก็ผมจะไปในขั้นตอนต่อไปนะมีคนเยอะผมคงจะออดูเด็จไปที่พิพิธภั์วัฒนธย Is this Bali coffee? Bali mm. coffee. Yeah, not coffee. All the coffee mm. or the tea same process. Like and this is spook from Dalua. Oh, this is the spook And then we wash it. Mm. We wash it in hot water like this. Mm. We wash it around 5 minutes. then we fill the skin like this. Mm. Fill the skin like this. So this is the coffee bean. and this one is ready to go roasting อ่ครับ่อแบบอมที่จะไปคั่วเกี่ยวกับ roasting the coffee I ัน l l s h r e ให้คุณ a นี่ครับคั่วครับการคั่วกาแฟของชาวบาหลีนะที่อินโดนีเซียครับคั่วครับ คกเียเรามาตำออเาอั่วเสร็จแล้วก็มาตำครับครับก็ตไปครับอืมกินเป็นหอมครับน่ะอืมกินหอมดีครับแ e ้ h ากากไปค s i รเปนะครับ yeah, <but S 1> อ๋อเป็นอย่างนี้ <is. S 2> นะครับเรียบร้อยอย่างนี้นะครับเอามากรองครับอืม yeah. r n d r y to y to n r just u s t add hot w a t e น like instant <sun> coffee. ดูในขั้นตอนต่อไปันได้มาเป็นกาแฟที่เป็นผงเรียบร้อยเนี่ยเขาคงจะเอาไปชงต่อนะครับก็ชงสวนต่อไปเพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนการกินนะฮะก็คงจะให้เรากินกาแฟที้ชมดแน่แล่าโอเคนี่ครับเป็นแมีนักท่องเที่ยวมานะครับมีฝรั่งมาด้วย นี่เป็นโซนกาแฟครับก <c oughs> ็สวยงานร่มรื่นดีครับเป็นบ้านกาแฟเป็นหลังๆร่มเย็นครับก็เตรียมกาแฟมาให้เรียบร้อยครับมีอะไรบ้างครับแนะนำครับ <c oughs> โอเค Hey this is all our tester วาวสุดยอดครับ and i will explain to you um this is all the tea yeah and another side coffee and this two chocolate spice chocolate and bali goka and for our tester everything i s r e a d y with sugar extra bali coffee bali coffee no sugar so sweet เราจะมาทําให้เราดูครับนี่ครับวิธีการทํานะครับก็เป็นเครื่องชงกาแฟนะครับใส่น้ําลงไปครับนี่ครับใส่น้ําร้อนลงไป ครับก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับชงให้ท่องเที่ยวดูด้วยผมว่าเยี่ยมนะแล้วก็น่าจะต้องไปต้มนะฮะก็ฮอตวอเทอร์อ่าใส่น้ำร้อนลงไปเลยครับหลังจากนั้นก็เป็นอะไรไปต้มอ่าแล้วก็ใส่ตั้งไฟครับ ีอ๋อนี่เหรอกาแฟเนี่ยอโอเคใส่ลงไปครับหนึ่งครับก็สองต่อ,อเรียบร้อยครับโอเคไม่ขีดสิดที่ เทาลองวันมินิไฟมินิอืมโอเคครับดูครับขั้นตอนทีนี้เขาเขาจะปล่อยให้น้ำมันลงมาทีนี้รอสักห้านาทีครับ ือตัวกองอยู่ด้านบนครับที่ก็คือแกาแฟที่เป็นอีกแบบหนึ่งครคือกาแฟที่เรากินปกติผ่านเครื่องแรงดันเอสเปรสโซใช่ไหมครับที่มีแรงดันกีบากีบากเขาว่ากันไปแล้วก็กลายมาสก,กัดออกมาแต่นี่เขาใช้วิธีแบบนี้ครับในสไตล์ของที่บาหลีนะฮะผมว่าน่าสนใจมากครับเดี๋ยวจะลองชิมดูครับจะอร่อยขนาดไหนครับ น่ครับขอชิมแบบเต็มๆดีครับว่าเป็นยังไงครับนี่ครับ,รบ,รบกาแฟที่ชุโบสที่ทำเสร็จใหม่รสชาติจะเป็นยังไงครับบอกตรงๆว่าแยกไ่รู้สึกผมผม,ผมก็รู้สึกมันเหมือนเดิมครั แต่มันก็ไม่ขมมันก็กรอบๆน้ๆมัน,นะฮะไม่รู้แต่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นพิเศษยังไงคระะับดือกาแฟธรรมาดาน่าจะทีมม่สมดุลเขาบอกแต่ว่าวรู้สึกธรรมดาน,ะะน้ำดื่มสิงเดินดินกินข้างทางนะครับร้านที่ผมจะกินวันนี้ชื่อว่า บาร์บีโกลิงเป็นร้านหานูย่างหนันกรอบนะครับชื่อว่าบักบักะริฮะ e อ่าไอ่าบาร์บีโกลิงวันอ่าอันนี้อะไรอน่ะบาร์บีโกลิงโอเคอันนี้วันก็ดูครับเขาจะทำไงบ้างครับหนังกรอบๆนะครับน่ากินมากเลยครับนี่ก็เป็นต้มนะแล้วก็ผัด ๋อน่ากินมากโอเคครับ okay. มาแล้วครับบาร์บกคิเลงฮะก็คือในส่วนประกอบของเขานะครับก็จะมีเป็นจานแยกขึ้นมาหนึ่งเป็นจานก,กับข้าวสองก็เป็นข้าวกับน้ําซุปนะครับก็แยกจานแล้วมีช้อนให้ครับดีก็ไม่ต้เราจิ้มมือครับนี่ก็มีน้ำซุปให้เมื่อกี้ที่ผมดูน้ำซุปนะครับผมสั่งหมูแยกไปอีกหนึ่งจานนะครับเพื่อที่จะกินแบบสะใจมากขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวจะกินไปดูคุยไปแล้วกันะะนะครับ นี่ก็ส่วนประกอบของเขาก็มีนี่ก็เป็นคล้ายๆกับแคปหมูน่ากินครับแคปหมูแล้วก็ต่อด้วยหมูทอดแล้วก็ผักผักนี่เป็นคล้ายๆกับไอายำาอะไรก็เป็นมีเครื่องในด้วยครับลองกินความกรอบมาก่อนเลยแล้วกันนะว่ากรอบรึเปล่อาอ๋อเหมันกรอบครับ แล้วก็นี่ครับอันนี้ไม่รู้คืออะไรครับดมคะอืมเป็นกระายๆผักรองครับน่าจะเป็นผักผักยำใส่ไปหลายๆอย่างรวมกันครับคลุกข้าวครับโอเคแตงก o วโอ้โ okay, ห oh, มาแล้วครับพิเศษสุดเลยครับ mm hmm. ด้วยกอบที่สุดก็คือเวลากินอาหารท้องถิ่นผมว่ามันอร่อยดีสะใจ รสชาติโอเคเลยไม่เผ็ดเกินไปแต่มีรสเผ็ดนะไม่ใช่ไม่มีรสเผ็ดเดหมูอร่อยครับปรุงรสอย่างสุดยอดเลยครับออกมันๆห,อ,หอมๆมีเครื่องเทศหน่อยๆอ,อร่อยจริงครับนี่มันออกเค็มๆ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่เข้มไปมาแต่หมูทอดเนี่ยหูบาบิโกเลงเนี่ยโอเคเลยน้จำชื่อเลยครับอาหารจานนี้ชื่อว่าบาบิโกเลงหรือข้าวหมูย่างนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นเขาว่าบาวิโกเลงแล้วมีรูปหมูอยู่ก็คือใช่ครับไม่จำเป็นต้องกินที่ร้านแพงนะครับดูร้านข้างถนนที่มีคนชาวบ้านเขากินกันเนี่ยถือว่าโอเคแล้วครับรสชาติก็จะมาตรฐานแล้วก็อร่อยเน้นกินที่หมูเขาไปคุกค,ค่าแบบนี้แล้วก็กินขนังมันครับแล้วก็จะมีความกรุกครับ โมเมนต์ Moment, ความซ่าของคุณเป็นแบบไหนซ่าให้ทุกโมเมนต์น่าจดจับทุกหยดซ่าสดาสิงอิ่มจากหมูนะครับหมูย่างในสูตรของ บาหลีผมก็กำลังจะเดินทางไปไหว้พระนะครับที่วัดตัมปะสีลิงผมมีข้อมูลอยู่ครับอีกสักครู่หนึ่งถึงวัดแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าวัดนี้มีความเป็นมาอย่างไรครับห่างจากจุดเที่ยวที่แรกประมาณสัก20 20นาทีครับก็ดูบรรยากาศข้างทางนะครับตอนนี้เนี่ยช,ชาวบาหลีที่อินโดนีเซียเนี่ยเป็นชาวฮินดูซะ80%นะแล้วก็ความเชื่อทางฮินดูก็คล้ายๆกับ ทางบ้านเราอะครับมีการไหว้พระมีสารพระภูมิมีอะไรพวกนี้ครับช่วงนี้ช่วงบ่ายเขาก็ลับจากวัดกันพอดีข้างหน้านี่ครับก็ไปวัดก,กลับมานะแล้วก็ของไปทานไปที่บ้านต่อถือนะครับวัดเต็มอะเต็มปะซีลิงปิดกัปมุเต็มปเดินทางมาถึงวัดเต็มปะซีลิงครับก็เป็นวัดที่อยู่ในเมืองเต็มปะซีลิงเป็นวัดฮินดูใหญ่อันดับสอง ของเกาะบาหลีนะครับที่วัดน,นี้เนี่ยเป็นสร้างมาโบราณมากนะครับ,รบก็มีน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ผุดขึ้นมาเขาก็เลยเอาน้ำพุนะครับออกต่อมาให้คนมาอาบเชื่อว่าจะเป็นการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้นะครับที่วัดแห่งนี้ก็จะมีชาวฮินดูนะครับเอา มามาอาบน้ำอะไรกันนะครับก็กล้วยไข่ก็เดิน,นไปดูครับว่าวันนี้เป็นวันที่เขามีเทศกาลพอดีนะครับแม่นาไทรไรหวานกล้วยไข่ก็ดูว่าเขาเป็นยังไงบ้างฮะเขาไปข้าไหนครับผมเคยมาที่วัดนี้แล้วฮะตามเรื่องเล่าในอดีตนะครับที่วัดแห่งนี้เนี่ยมีเขาใช้ แกะสะลักนะในอดีตตอนโบราณตามตำนานใช้เล็บแกะสะล,กลักใช้โดยเวลาแค่ข้ามคืนนะครับก็เสร็จแล้วก็ลายแกะสะลักวิจิตรสวยงามอย่างที่เห็นนะครับโอเคครับเข้าไปดูข้างในกัน,นครับ <Yeah. S 1> โอเค t h a n นี่ครับใส่ทุกคนจะต้องเปลี่ยนเป็นสโลง แบบของทางวัดที่จัดให้กันนะครับเราถึงจะเดินทางเข้าไปในวัดได้นะครับผ่า,าเดินเข้าไปสวัสดีปกกนี่ครับสาวอินโดนีเซียรครับวันนี้มีงานบุญอยู่ที่วัดด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ดูคึกคักเป็นพิเศษนะครับไปดูครับที่เขาอาบน้ำอยู่เป็นยังไงบ้างก็ดีไปดูครับลายแกะสลักที่บอกว่าใช้เล็บ แกะสลักเพียงแค่ข้ามคืนก็เสร็จเป็นยังไงบ้างนะสวยงามขนาดไหนครับเขามาทําบุญกันอ,อ๋อบางคนก็กลับไปแล้วบางคนยังไม่กลับทําบุญที่วัดแห่งนี้นะลวดลายที่เห็นก็เป็นลายช้างเนี่ยที่บอกว่าใช้เวลาแกะสลักเพียงแค่ข้ามคืนนะชาวบ,บ้านเขาก็มาเขาก็จะ มาต่อคิวเพื่อจะไปเข้าสู่จุดที่น้ำออกมาจากด้าน,น,นบนนะครับน้ำจากสิธทิ์ที่รักษาโรคภัยได้นีครับลูกจางแกะสละักสวยงามครับสวยงามเน,เนี่ยเขาก็จะต่อคิวเพื่อไปทางฝั่งนู้นครับผู้ชายฝั่งนู้นอีกฝั่งนี้แต่นี้รู้สึกปนๆกันอยู่ครับวันนี้เป็นวันเทศกาลมีคนเยอะเป็นพิเศษ ก็น้ําที่เขาอาบกันนะครับก็คือน้ําที่มาจากด้านบนนะครับน้ําผุดมาจากด้านล่างครับเป็นคล้ายๆกับน้ำพุร้อนนะแล้วเขาก็ต่อน้ําตรงนี้ออกไปอีกทีนะครับนี่ครับท่อน,นี้นจะเป็นท่อระบายน้ำออกไปมีกรองนิดนึงผุดขึ้นมาตลอดเวลานะไม่หมดครับไม่มีการหอก ก็บรรยากาศจะนี่ครับวันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านมาทําบุญหลังนั้นจากนั้นเนี่ยเขาจะต่อคิวกันวนนะครับเอาของที่ใส่ภาชนะที่ใส่น้ําได้เอาไปด้วยนะครับพอเข้าไปถึงจุดตรงปลายสุดตรงนั้นนะครับเขาก็เอารถศีรษะของเขาภาวนาต่างๆนะครับคือต่อท่อลงมาจากด้านบนนะฮะที่ก็บอกว่าเป็นน้ําศักดิ์สิทธิ์นะครับมีทั้งชาวอินโดชาวบาหลีแล้วก็มีนักท่องเที่ยวส่วนหนึ่งก็ ขามาร่วมตรงนี้ด้วยครับก็เ,เป็นเ,เป็นภาพที่ดูคึกคักนะครับแต่ก็มีพลังศรัทธ,ธานะขอบคุณที่ติดตามสิงสองโลกเที่ยวสะใจโดยมิเตอร์ฮสีเซ่นครับ